PLTR เทรดยังไงให้ได้กำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และ NVIDIA มีท่าประจำอะไรบ้าง คลิปวันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ออมก็จะมาแชร์ในตัวของ NVIDIA แล้วก็ PLTR นะคะ ว่าเขาเนี่ยจะมีวิธีการหาจุดซื้อขายยังไง และท่าประจำที่เราเจอประจำใน pattern ของแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออมแล้วก็อาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะสำหรับตัวแรกที่จะมาแชร์ pattern รูปแบบของกราฟ หรือว่าการหาจุดเข้าซื้อเนี่ยก็คือตัว PLTR ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะดูแนวโน้มกันก่อน โดยเราจะใช้ EMA นะคะแบบใหม่นะคะ ซึ่ง EMA แบบใหม่นี้เนี่ยจะมีพารามิเตอร์เท่าไหร่บ้าง ใครที่อยากรู้ว่า EMA แบบใหม่ที่มีอัตราการชนะสูง เขาใช้พารามิเตอร์อะไรบ้าง พิมพ์ แปดแปดแปด ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้ามีคนคอมเมนต์มากกว่า ยี่สิบ คนออมก็จะมาแชร์ให้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า EMA แบบใหม่นี้เนี่ยก็มีอัตราผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะคะ ก็คือ Success Ratio เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ Profit Result เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบจุดแปดเจ็ด ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเยอะกว่า EMA แบบเดิมที่เราตั้งพารามิเตอร์ปกติกันนะคะ ถ้าใครที่อยากรู้นะคะ อย่าลืมว่าพิมพ์ แปดแปดแปด ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากที่จะเทรดได้กำไรจาก PLTR สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ต้องมาดูที่ pattern แบบนี้ก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะไปดูกันที่ time frame week ก่อนตัวนี้นะคะ ตัว W time frame week ทำไมถึงจะต้องดู time frame week ก่อน เพราะว่า time frame week เนี่ยเขาจะส่งผลมากกว่า time frame day นะคะ ก็คือเราจะดู time frame ที่ใหญ่ก่อนนะคะ ซึ่งถ้า time frame ที่ใหญ่เนี่ยเขาสามารถ break ได้เนี่ย time frame ย่อยเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงราคาเนี่ยขึ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งหนึ่งเนี่ยบอกว่าราคาใน time frame week นะคะ มีการทะลุยืนเหนือเส้น EMA สองร้อย วันนะคะ หลังจากราคาทำโครงสร้างขาขึ้นก็คือนี่ค่ะ เราจะมีเส้น EMA สาม เส้นนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ย breakout ใน time frame week เนี่ยคือ breakout เส้น EMA สองร้อย วัน ก็คือเส้นสีน้ำเงินนี้มาได้ก่อน นี่คือข้อแรก สอง นะคะ เกิด reversal pattern นะคะ ก็คือก็คือเขาจะ break out นะคะใน time frame week เนี่ยแหละ เนี่ยค่ะ จะเป็นจุดที่เขา break out นะคะ reversal เนี่ยก็หมายถึงว่าการที่เขา rebound แรงนะคะ rebound แรงจนกลับสามารถกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ อันนี้ก็แปลว่า reversal ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าการ rebound เนี่ยแปลว่าแนวโน้มใหญ่เนี่ยยังเป็นขาลงอยู่ แต่ว่าการ rebound ก็คือการที่ราคาเนี่ยขึ้นในระยะสั้นนะคะ แล้วก็อาจจะลงต่อก็ได้นะคะ แต่ว่า reversal เนี่ยก็แปลว่าภาพใหญ่เนี่ยเป็นขาลงถูกไหมคะ แต่ว่ามันนะคะ rebound แล้วก็ทะลุกรอบเส้น trend line ของเส้นกดลงมาอีกเนี่ย จนมันเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้น อันนี้ก็เรียกว่า reversal ค่ะ ซึ่ง สอง นะคะ สอง เนี่ยบอกว่าเกิด reversal ก็คือ break out time frame week เนี่ยเขาจะส่งผลมากกว่า time frame day ซึ่งถ้า break out time frame week แล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะขึ้นไปได้เลยทันที แต่ว่าก็มีข้อสังเกตตรงนี้ค่ะ การ break out ใน time frame ใหญ่เนี่ยไม่ได้แปลว่าราคาจะพุ่งไปเลยนะคะ แต่ว่าจะหมายถึงว่าเขาจะมีความผันผวนที่มากขึ้น เพราะว่าถ้าเราลองดูจากภาพนี้นะคะ ตรงนี้ที่เขา break out เส้นเทรนมาได้แล้วเนี่ย สองสาม week ถัดมาเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะลงแรงเห็นไหมคะว่า หลังจาก reversal แรงๆขึ้นมาแล้ว break out เส้น trend line ตรงนี้ได้แล้ว สองถึงสาม สัปดาห์ถัดไปเนี่ยราคานะคะลงอย่างแรงเลยนะคะ ตรงนี้แสดงว่าช่วงที่เขาตรงนี้เนี่ย break out เนี่ยเป็นช่วงที่มีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะว่าเขาต้องไปต่อสู้กับแนวต้านด้านบนนะคะ ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราได้เห็นจากภาพเมื่อกี้นะคะ ก็คือหลังจากที่ราคาเนี่ยยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้นะคะ แล้วก็เกิด break out เส้น trend line ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ต่อไปสิ่งที่จะมาดูก็คือเราจะมาดูในเรื่องของ primary trend นะคะ ก็คือกระทิงใหญ่เนี่ยจะเริ่มหลังจากจุดนี้แหละนะคะทำยังไงเราถึงจะรู้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเห็นนะคะว่าราคาเนี่ยมีการกลับตัวจริงๆเนี่ยเขาจะต้องยก low ยก high นะคะ ซึ่งตรงนี้เห็นไหมคะว่าจุดต่ำนะคะ จุดต่ำทำจุดต่ำใหม่ที่สูงขึ้นนะคะ จุดสูงก็ทำจุดสูงใหม่ที่สูงขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่ง primary trend เนี่ยก็คือการยก low ยก high ตรงนี้เนี่ยจะต้องเกิดมาเกิน หนึ่ง ปีนะคะ หรือว่าเกิน สามร้อยหกสิบห้า วันตรงนี้เนี่ย คือตรงนี้เป็น time frame week นะคะ หนึ่ง แท่งเท่ากับหนึ่ง week เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ได้คำนวณมาแล้วนะคะ ว่าช่วง primary trend ตรงนี้เนี่ยมากกว่า หนึ่ง ปี เขาทำการยก low ยก high เกิดขึ้น หลังจากจุดที่เกิดจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มกระทิงแล้วนะคะ แล้วมันจะเริ่มกระทิงยังไงนะคะ หลังจากที่เราเห็นที่ตีตรงนี้เนี่ยยก low ยก high เกิน หนึ่ง ปีเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ในจุดนี้ค่ะ จุดที่ออมได้ทำการชี้ไว้ นี่คือหลังจากที่เกิด pattern การกลับตัวเรียบร้อยแล้ว แท่งเทียนพักตัวจบ นี่คือจุดเริ่มต้นกระทิงของจริงค่ะ และหลังจากที่พักตัวจบเนี่ยหมายความว่าราคาเนี่ยลงลงลงใช่ไหมคะ ถ้าแท่งเทียนสีแดงแปลว่าแรงขายมากกว่าแรงซื้อ เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้เรียกว่าพักตัวจบ เพราะว่าถ้าแรงขายเยอะเนี่ยโอกาสที่ราคาจะลงเป็นแท่งแดงเรื่อยๆเนี่ยก็มีสูง แต่ถ้าจุดๆหนึ่งที่ราคาเนี่ยเป็นแท่งแดงมาเรื่อยๆแล้ว เกิดมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ที่แนวรับใดๆก็ตาม มีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วเนี่ยแปลว่าแรงซื้อเนี่ยชนะแรงขายแล้วเกิดเป็นแท่งสีเขียว นี่เรียกว่าการพักตัวจบค่ะพักตัวจบจุดนี้นะคะ ที่ออมได้วงไว้หลังจากพักตัวจบจุดนี้แหละคือจุดเริ่มต้นกระทิงของจริงค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าหลังจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมาก และใน time frame นี้อย่าลืมว่าเป็น time frame week การที่ราคาขึ้นสูงขนาดนี้ แปลว่า time frame day เนี่ยเขายิ่งขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเจาะไปที่ time frame day กันดูนะคะ ตรงนี้นี่คือในจุดเริ่มกระทิงของเมื่อกี้ใน time frame week แต่เราเอามาขยายใน time frame day นะคะ จุดนี้เป็นจุดโซนเริ่มต้นกระทิงนะคะนี่เราได้ทำการคำนวณมาแล้วนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยบวกมานะคะ หลังจากจุดที่เขาพักตัวจบเนี่ยบวกมา สองร้อยสิบสี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับ PLTR นะคะ แล้วเราจะหาจุดซื้อยังไงเหมือนเดิมเลยค่ะ จุดซื้อเนี่ยดูง่ายๆ หลังจากที่เกิดจุดเริ่มต้นกระทิงเรียบร้อยแล้ว และราคาพักตัวแล้ว พักตัวจบต้องพักตัวจบเป็นแท่งเขียว ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ได้ทั้งสามเส้นได้ จุดนี้คือจุดซื้อ หลังจากที่เราซื้อไปแล้วเห็นไหมคะว่า อ่าราคาอาจจะมีการขึ้นลงเป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยราคานะคะขึ้นไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าถ้าเราสังเกตเห็นแท่งเทียนนี้เนี่ยเป็นแท่งเทียนเขย่านะคะ แต่ว่าอะไรให้สังเกตดูนะคะ ถ้าเราเนี่ยได้ตั้งแต่จุดซื้อตรงนี้ พอเรามาเห็นจุดที่ราคาเนี่ยลงแรงขนาดนี้เนี่ยเราอาจจะหวั่นๆแล้ว ทุกคนลองสังเกตดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ เขาไม่ได้หลุดแนวรับของเส้น อี เอ็ม เอ จุดนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถถือต่อไปได้ และเห็นไหมคะว่าวันถัดมาราคาก็กระโดดเปิด gap ขึ้นแล้วก็ไปต่อได้นะคะสำหรับ PLTR ค่ะ ตัวที่สองนะคะ เรามาดูในส่วนของ NVIDIA กันบ้างว่าเขามีท่าประจำอะไรบ้างนะคะ จุดแรกเหมือนเดิมเลยเราจะดูเหมือนตัว PLTR เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะหนึ่งเลยคือราคาสามารถทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้นะคะ ตรงนี้นะคะ สองร้อย วันเป็นสีน้ำเงินถูกไหมคะ เมื่อกี้เป็นสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เห็นไหมคะ เขาสามารถยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันสีน้ำเงินตรงนี้ได้ นี่คือข้อแรกผ่านไป ข้อที่สอง เกิด reversal นะคะ ก็คือ break out time frame week นะคะ ตรงนี้อันนี้ก็คือเราจะดู time frame week ก่อนเหมือนเดิม เพราะว่ามันจะส่งผลมากกว่า time frame day อย่างที่บอก ตรงนี้เห็นไหมคะ แท่งสีเขียวเนี่ย break out เส้น trend line ของ time frame week มาได้แล้ว ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ผันผวนนะคะ และหลังจากนั้นข้อสาม จะเกิด reversal นะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าจะต้องทำ pattern การกลับตัวก็คือยก low ยก high นะคะ จุดนี้เห็นไหมคะ สีขาวตรงนี้ ที่ออมได้ทำการตีไว้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ยก low ยก high เกิดขึ้นนะคะ อ่า ยก low ยก high เรียบร้อยนะคะ และตรงนี้เนี่ยจุดที่เราจะมาดูจุดก่อนที่มันจะเริ่มกระทิงเนี่ย เมื่อกี้เป็นจุดพักตัวจบถูกไหมคะ ได้หนึ่งจุดและ และอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็เป็นจุดที่ break out นะคะ break out high เดิมของของ pattern reversal ตรงนี้เนี่ยคือจุดซื้อนะคะ หลังจากซื้อไปแล้วเห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่ามันเริ่มกระทิงนะคะ หลังจากเริ่มกระทิงพักตัวจบเจอจุดซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะเราก็ run ยาวๆทำกำไรแบบทวีคูณกันไปได้เลยนะคะสำหรับ NVIDIA ตัวนี้ ต่อไปนะคะเราจะไปดู pattern อีกสอง pattern นะคะที่มักจะเกิดในตัว NVIDIA นะคะ คือเจอมาหลายครั้งนะคะ นั่นก็คือตัวแรกเลยก็คือเป็นสามเหลี่ยมสมมาตรนะคะ สามเหลี่ยมสมมาตรจะมีลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะว่าเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จากปากกว้างๆเนี่ยบีบเข้าหากันนะคะ สามเหลี่ยมสมมาตรก็คือ ราคานะคะ ราคาตามเส้นแนวโน้มเนี่ยมีความชัน ซึ่งเส้นแนวโน้มจะมาบรรจบกันที่จุดยอดของสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้คือลักษณะของเขา และนอกจากที่ราคาเนี่ยทำตัวเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ จะต้องดูปริมาณการซื้อขายหรือว่า volume ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกว่าปริมาณการซื้อขายบริเวณที่เกิด pattern นี้เนี่ยอาจจะลดลงนะคะเป็นพิเศษ คือหลังจากที่เกิดแท่งสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยปริมาณการซื้อขายหรือว่า volume เนี่ยจะต้องลดลงก่อนที่ราคาจะ break out สามเหลี่ยมไปได้นะคะ นี่คือเป็น pattern ของสามเหลี่ยมสมมาตรนะ เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับตัวนี้เห็นไหมคะว่าพอเกิดสามเหลี่ยมบีบเข้าหากันคือสามเหลี่ยมสมมาตรแบบนี้แล้วนะคะ การที่จะ confirm ได้อีกหนึ่งจุดก็คือเราเปิด volume มาค่ะ ในช่วงที่เกิดสามเหลี่ยมสมมาตรเนี่ย volume จะต้องต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะคะ แบบนี้จะต้อง volume จะต้องลดลง นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยราคามีการ breakout ทะลุกรอบของสามเหลี่ยมตรงนี้ นี่คือจุดซื้อตามสามเหลี่ยมสมมาตร และอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่มักจะเจอใน NVIDIA ด้วยก็คือ rising wedge นะคะ ตรงนี้ปัจจุบันนะคะที่นำกราฟมาเนี่ยเกิด rising wedge ของ NVIDIA นะคะ การดู rising wedge เนี่ยก็คือให้เรานะคะวาดเส้นแนวรับแนวต้านแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยก็คือมันจะเป็นเส้นที่เอียงขึ้นนะคะ ขนานแบบเอียงขึ้นไม่ได้ขนานตรงๆ พอขนานเอียงขึ้นกำลังจะบรรจบกัน แต่ว่ายังไม่ได้บรรจบกันนะคะ ตรงนี้เป็นลักษณะของเขา หลังจากที่เกิด rising wedge ก็คือเส้นขนานที่บีบเข้าหากันแบบนี้แล้ว ถ้าการ breakout มันหลุดกรอบล่างลงเนี่ย อันนี้แหละค่ะจะเข้า pattern ของ rising wedge เลยนะคะ ตรงนี้ ซึ่งลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีอยู่ สอง แบบก็คือเป็นแบบ reversal pattern นะคะ แล้วก็แบบ continue pattern ซึ่ง rising wedge นะคะ รูปแบบของเขาอย่างที่บอกว่ามี สอง อัน แบบแรกเนี่ยคือในช่วงที่แนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้นนะคะ และเกิด rising wedge หลังจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยหลุดกรอบลงมา โอกาสที่ราคาจะกลับตัวเป็นขาลงก็มีนะคะ อันนี้คือแบบแรก แต่แบบที่ สอง แนวโน้มใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่ แต่ว่ามันเกิด rising wedge แบบนี้ คือเหมือน rebound ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเกิด rising wedge ราคาก็ลงต่อนะคะ เพราะฉะนั้นข้อดีของเขาก็คือ ถ้ามันเกิดใน pattern ขาขึ้นแล้วเราเจอแบบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถหนีหรือว่าออกของได้ แต่กลับกันถ้าเกิดในแนวโน้มขาลงแล้วเราเนี่ยมีของแต่เรายังไม่ได้ขาย แต่ถ้าเราเจอ pattern แบบนี้เนี่ยเราก็ไปขายตอนมัน rebound ขึ้นได้ และหลังจากที่เราเห็น pattern ว่ามันหลุดอ่าหลุดกรอบของเส้นขนานนี้เราก็ค่อยขายอีกได้ค่ะ และสำหรับ NVIDIA นะคะ ราคาในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เกิด rising wedge จริงๆนะคะ และราคาเนี่ยก็ทะลุลงมาจริงๆแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ลุ้นให้ NVIDIA นะคะ คือพักพักตัวแบบออกข้างไปก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าราคานะคะไม่ได้ sideway ออกข้างแต่กลับราคาเนี่ยร่วงลงเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็จะเข้า pattern ของ rising wedge อย่างชัดเจนเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ว่าเข้าเงื่อนไขมากนะคะ คือถ้ามันเข้าเงื่อนไขของ rising wedge จริงๆเนี่ยไอ้เป้าราคาเนี่ยมีโอกาสลงมาถึง หนึ่งร้อยสองจุดแปดสอง ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เข้า pattern ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าราคายังสามารถยืนนะคะ หรือว่า sideway ออกข้างอยู่แถวๆนี้ได้เนี่ยเราก็หวังว่าจะมีพลังงานเข้ามาแล้วสามารถทำให้เขาหักล้างของ pattern rising wedge ไปได้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิครูปแบบเทรดที่จะทำให้คุณได้กำไรถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย